สวัสดีค่ะ น้าน้องลองทำมาอีกแล้วค่ะ วันนี้น้องจะมาชวนทุกคนโขลกน้ำพริกแกงเผ็ดหรือน้ำพริกแกงแดง เอาไว้ทานกันในครอบครัว หรือถ้าใครอยากจะทำขายก็ดีนะคะ สูตรนี้หอมมากๆ เรามาดูกันเลยค่ะว่าเราต้องใช้วัตถุดิบอะไรบ้าง
น้าน้องก็จะมีพริกแดงจินดาค่ะ วันนี้ใช้ ห้าสิบ กรัมหรือครึ่งขีดนะคะ แล้วก็พริกแดงใหญ่ อันนี้ใช้ สิบสี่ เม็ด ถ้าเราชอบเผ็ดเนี่ยเราจะใช้แต่พริกแดงเลยก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้พริกแดงจินดาเนี่ยมากกว่าพริกใหญ่ก็ได้ ถ้าใครไม่ชอบเผ็ดก็ใส่พริกใหญ่มากกว่าพริกเล็ก และทั้งสองอย่างนี้เนี่ยเราก็ไปล้างทำความสะอาดสัก สามสี่ น้ำนะคะ เพื่อความสะอาดเพราะฝุ่นเยอะมากเลย พริกใหญ่เนี่ยนะน้องก็จะตัดเป็นท่อนนะคะแล้วก็เอาไปล้างน้ำบีบให้แห้ง เขาก็จะ เอ่อ เราก็จะเอาเม็ดออกเล็กน้อย เวลาเราตัดนะคะ เม็ดเขาก็จะออกไปอยู่แล้ว นะคะ เราก็ล้างทำความสะอาด แล้วก็คั้นน้ำให้แห้งไว้ เตรียมไว้นะคะ เครื่องแกงก็จะมี กะปิค่ะ น้องๆก็จะใช้ช้อนแกงเนี่ยนะคะ ตักสองช้อน ก็จะเป็นหนึ่งช้อนพูนๆอย่างนี้ แล้วก็จะมีเกลือค่ะ เกลือแกงจะเป็นเกลือสมุทร หรือว่าจะเป็นเกลือป่นก็ได้ นี่นะคะ ใช้หนึ่งช้อน แล้วก็พริกไทย นะคะ หนึ่งช้อน แล้วก็จะมี หอมกระเทียม วันนี้น้องใช้หอมเนี่ยหลังจากปอกแล้วนะคะ หนึ่งขีดหรือหนึ่งร้อยกรัม กระเทียมก็พอๆกัน แต่น้องจะใส่กระเทียมน้อยกว่าหอมนิดหน่อยค่ะ เราจะใส่หอมมากกว่ากระเทียมหน่อยหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีรากผักชี สามสี่ ราก แล้วก็จะมีผิวมะกรูดค่ะ มะกรูดเนี่ยเราจะไม่ใส่เยอะนะคะ ผิวมะกรูดอะค่ะ เราจะใส่เพียงแค่กลิ่นเขาเท่านั้น ถ้าเราใส่มากเกินไปเนี่ยเขาจะขม แล้วเวลาปอกมะกรูดผิวมะกรูดเนี่ยอย่าให้โดนขาวๆตรงนี้มากนะคะ โดนผิวขาวตรงนี้มากๆเนี่ยมันจะขมค่ะ แล้วก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่ประมาณนี้พอ ประมาณครึ่งลูกอะค่ะ ถ้าเป็นลูกใหญ่นะ แล้วก็จะมีข่า มีตะไคร้ สำหรับข่ากับตะไคร้เนี่ยน้องจะใช้ตะไคร้มากกว่าข่านะคะ ถ้าเราใส่ข่ามากเนี่ยยายสอนน้องมานะคะ บอกมาว่าถ้าเราใส่ข่าเยอะกลิ่นข่าจะนำจนเกินไปแล้วก็จะมีรสซ่า ถ้าเราใส่ตะไคร้มากเกินไปนะคะ น้ำพริกของเราก็จะออกรสเปรี้ยว แล้วก็จะแอบใส่ขมิ้นนิดหน่อยนะคะ หนึ่งแง่ง ไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ แต่ถ้าเราใส่เนี่ยสีน้ำพริกแกงของเราจะสวยค่ะ ไปลงมือตำกันเลยจ้า ใส่พริกไทยลงไปก่อนเลยค่ะ เราจะโขลกพริกไทยก่อนนะคะ พอหลังจากบุบๆพริกไทยแล้วเนี่ยเราก็ใส่รากผักชีลงไปค่ะ หลังจากที่โขลกสองอย่างนี้ค่อนข้างละเอียดแล้วเนี่ยนะน้องก็จะใส่ผิวมะกรูด เพราะว่าผิวมะกรูดเขาก็จะแหลกยากนิดนึงนะคะ โขลกก่อนเลยค่ะ หลังจากที่โขลกผิวมะกรูดละเอียดดีแล้วเนี่ยเราก็จะใส่พริกลงไปเลยค่ะ เราจะตำพริกก่อนนะคะ เพราะว่าเขาจะเป็นเครื่องแห้ง ตำพริกเนี่ยเราก็ใส่เกลือลงไปด้วยค่ะ เขาจะลดความกระเด็นด้วยนะคะ แล้วเราก็โขลกเลยจ้า หลังจากที่เราตำพริกละเอียดแล้วเนี่ยนะคะ เราก็ใส่เครื่องแห้งลงไป ใส่ข่าลงไป จะใส่พร้อมกับเอ่อตะไคร้แล้วก็ขมิ้นเลยก็ได้นะคะ แต่น้องจะใส่ทีละอย่างเพราะว่าค่อนข้างเยอะ แล้วเราก็โขลกเลยค่ะ เวลานะน้องโขลกน้ำพริกแกงอ่ะน้องชอบใส่ทีละอย่างค่ะน้องรู้สึกว่ามันละเอียดเร็วดีสำหรับการตำครกใหญ่หน่อยนะคะ แต่ถ้าหากว่าตำครกเล็กๆเนี่ยน้อยกว่านี้นะเราใส่ทุกอย่างพร้อมกันเลยก็ได้ค่ะ อย่างเมื่อก่อนตอนที่น้องตำให้ยายตอนเป็นเด็กนะคะเราก็แกงแบบมื้อต่อมื้ออย่างเงี้ยก็จะใส่ทุกอย่างพร้อมกันเลย ยกเว้นกะปิจะใส่ที่หลังค่ะ พอข่าละเอียดแล้วเนี่ยเราก็ใส่ตะไคร้ค่ะ ขมิ้นใส่ลงไปเลย โขลกเลยจ้า มีแรงเท่าไหร่ใส่ไปเลยนะจ๊ะ อ๋อ ถ้าใครมีเครื่องปั่นเนี่ยไม่อยากโขลกก็ใช้เครื่องปั่นได้นะคะ แต่น้องว่าน้ำพริกโขลกอ่ะเขาจะหอมกว่าการปั่นค่ะ น้องก็เลยชอบโขลก หลังจากที่เราโขลกตะไคร้ละเอียดดีแล้วนะคะ เราก็ใส่กระเทียมกับหอมลงไปเลยค่ะ เราจะใส่อันนี้เขาจะเป็นเครื่องเขาจะมีน้ำนะคะ เราจะใส่สุดท้าย เราจะตำเครื่องแห้งก่อนเพื่อให้เขาดูดซับน้ำนะคะ ลดลดการกระเด็นค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะน้องก็โขลกพริก เอ้ยไม่ใช่ โขลกหอมกระเทียมแหลกดีแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็ใส่กะปิลงไปเลย โขลกให้เข้ากันเลยค่ะ ละเอียดดีแล้วค่ะ อื้อหือ หอมมากๆเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำพริกแกงแดงหรือน้ำพริกแกงเผ็ดนะคะ น้องจะมาสรุป อัตราส่วนนะคะ แล้วก็เคล็ดลับในการตำน้ำพริกให้หอมอะค่ะ น้องๆจะใช้หอมแดงไทยนะคะ ไม่ใช้หอมแขก เพราะว่าหอมไทยของเรามีกลิ่นที่หอมกว่า แล้วก็มีรสชาติที่เผ็ดร้อนกว่าค่ะ แล้วกระเทียมเนี่ยน้องๆจะใช้ทั้งกระเทียมไทยแล้วก็กระเทียมจีนนะคะ กระเทียมจีนจะให้จะให้เนื้อ แต่กระเทียมไทยของเราเนี่ยจะได้ความเผ็ดแล้วก็ความหอม รสชาติจะเข้มข้นกว่านะคะ และอัตราส่วนของหอมกระเทียมเนี่ยน้องๆก็จะใช้หอมมากกว่ากระเทียม ข่ากับตะไคร้นะน้องก็จะใช้ข่าเนี่ยน้อยกว่าตะไคร้นิดนึงนะคะ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับในการโขลกน้ำพริกให้อร่อยมีกลิ่นหอม แล้ววิธีการเก็บรักษาเนี่ยเราก็ใส่กระปุกหรือใส่ถุงพลาสติกนะคะ มัดปากให้แน่น เอาเข้าตู้เย็นช่องธรรมดานะคะ ไม่ต้องช่องฟิต เอ่อ เวลาเราโขลกเนี่ยเราก็ใส่เกลืออยู่แล้วนะคะ ตรงนี้ก็เป็นการช่วยถนอมอาหาร ก็สามารถเก็บได้เป็นเดือนเลยค่ะ เอาละค่ะ หากถูกใจคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ ถ้าใช่ก็ช่วยแชร์ ช่วยกดติดตาม คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกลิ้งกลิ้งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปไป วันนี้นะน้องไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย